เริ่มภาคแรกก่อน Cube Escape ภาคซีซั่น ทำไมวะ
อืม
ไล่ก่อนเนาะซ้ายไปขวาแล้วกันเลือก
ดีอืม อืมมันก็ให้ไล่อยู่
สปริง1964จำอะไรได้บ้างโอเคเหมือนเดิมโอ้ยังเป็น ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสคุณเปลี่ยน เหรอ โอ้มันยังเป็นภาพเก่าๆอยู่เลยนะเมื่อเทียบกับภาคก่อนหน้านี้คือแบบ ต่าง
อย่างนี้ก็เหมือนในเว็บเลยอะในเว็บที่เขาเล่นกันอย่างนี้เป๊ะเลยอืม
ใช่ไหม อ๋อดีละดีละ อันนี้คือภาคแรกสุดเลยนะน่าจะเป็นภาคแรกสุดเลย มันต้องมี something มันต้องมี something มันมีข้างบนด้วยเหรอเฮ้ย
มี
อ๋อนี่คือการหันมาด้านหลังอ่ะเดี๋ยวหันกลับก่อนไล่ทีละด้านเฮ้ย มันคือภาพพอภาพมันไม่ค่อยเรียวแล้วเขาอาจจะไม่กลัวก็ได้นะเขาว่าเขาต้องไม่กลัวแน่ๆเลย เปิดน้ำได้ นี่ตู้ มันไม่มีที่มาที่ไปยังไงก็ไม่รู้อันนี้น่าจะเอารูปมาใส่เดาได้โอเคไม่ยากจุดไฟตรงเทียนแน่นอน เดาได้ Can I eat Harvey egg ไม่มีไม้เราก็ใส่ไม้เข้าไปจุดไฟ
พี่บอกว่าเสียงเอฟเฟกต์ดังไป
ดังไปเหรอโอเค โอเค น่าจะเบาขึ้นแล้วล่ะน่าจะเบาขึ้น เดี๋ยว เขาไปเพิ่มเสียงแกกับไอ้เม่งน้อยก่อน เม่งน้อยเล่นเกนชินรอไปก่อนก็ได้
ทั้งนั้น
คือมันอันนี้คืออาหารนกเหรอ ถ้าดูจากของที่มีมันเหมือนเป็นการตอนนี้มันเหมือนเราพยายามเล่นจับคู่กันก่อนเฉยๆอะ ต้องใส่ตรงนี้โอเค ได้ Harvey egg มา โอเค Uncooked egg เพราะมันอาจจะตั้งใจให้เราทำต้มไข่ก็ได้นะ
ก็ใช่ก็มันก็มีบอกอยู่ไงตรงดูตรงเมื่อกี้ที่แกดูอะเห็นเปล่าว่ามันเขียนรูปไข่ใส่ไว้ในสี่เหลี่ยมเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหลี่ยมก็คือหม้อ
ใช่ไหม อ๋อ มากกว่านี้นะ อ๋อ
เจอยัง
อ๋อ เจอละเจอละ no gas โอเค โอเค ต้องรอไหมเนี่ย น่าจะต้องรอสักพัก ไม่มีแก๊สอีกแล้วเหรอ อ๋อเขาอาจจะใจร้อนไปหน่อยก็ได้ Cooked egg โอเค Hot ปิดไฟสิครับ อ่ะ ไว้ทิ้งไว้เนาะ มันถามว่า can I eat Harvey egg เหรอ ถ้าเราจะกิน ก็ต้องใส่ตรงนี้แน่นอน แล้วเราก็เอาช้อนมาตัก กลัววะ ลดเสียงก่อน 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 เสียงมันดังไป เสียงมัน โอ้ เสียงมันดังมากเลยนะ เมื่อกี้เสียงแม่งดังมากเลย
ก็เขาบอกแล้ว เงยขึ้นข้างบนดิ
อ๋อ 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 ใช่ใช่นึกออกละนึกออกละ เหมือนตอนนั้นเลยนี่หว่า
คิดว่าแบบมันจะก็มันเสียตังค์ก็นึกว่าแบบมันจะมีอะไรมากกว่านี้นั่นไงไม่เห็นเนาะ
อ๋อ อ๋อ โอเค เมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะ เมื่อกี้มันไม่มีอะไร ไม่น้อยเข้าใจเมื่อกี้ไหม แต่ว่า
มันก็ดูไม่มีอะไรเลย
มันดูไม่มีอะไรจริงๆ
เดี๋ยวนี้เล่นไปก่อน
Remember this song จำเพลงนี้ได้ไหมอ่ะ ต้องหาเทปมาใส่ตรงนี้ โอเค ต้องหาเทปมาพัน โอเค ขอบใจ
เขาให้โอกาสแกกดตรงนั้นใหม่
ทำไมอ่ะ
แกมองไม่เห็นจริงๆเหรออ้วน อืม
อ๋อ ก็แค่สะดุ้งนิดหน่อย อ๋อ มันเล่นซ้ำเนาะ ไม่มีอะไรเนาะ แต่1487เนี่ย1487มันต้องมีอะไรแน่นอนเลข1487เฮ้ย1487ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว โอเค ลองมาฟังเทปกันเถอะ The hell man ทำไมเทปมันเป็นอย่างนี้ หรือว่ามันจะให้เราเทปมาพันนี้ ไม่ใช่ อ๋อ
แกคิดเหมือนเขาเลยตอนแรกว่าต้องเอาเทปมาพันสายไฟจริงๆไม่ใช่
พอ เราเปิดเครื่องนี้แล้วมันยังไงต่อ มันต้องฉายไปด้านขวา หรือด้านบน
เวลาเราจะทำเครื่องฉายแสงเราต้องทำไมอ้วน
ปิดไฟครับ
เราต้องปิดไฟ ถูกต้องครับ
โอ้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 
อืมอืมอืม พีเล่นหมดแล้วใช่ไหมคะพีเล่นหมดทุกภาคแล้วป่ะ
มันเลขอะไรนะ น่าจะ1487
อืม1487ไม่87ก็78
กุ้ง อ๋อ เอากุ้งไปเผา ปิด เปิด ถอยก่อน เดี๋ยวขอเวลาถอยก่อน โอ้ ก็ไม่ แต่รูปภาพหาไม่เจออยู่ดีอ่ะ
นาฬิกาไม่ค่อยยังไม่เห็นแกกดนาฬิกาเลย
ใช่ใช่ นาฬิกายังไม่กด
อืม บอกแล้วอันนี้ง่ายอันนี้ puzzle ไม่ได้ซับซ้อนแต่ puzzle เยอะ เพราะว่ามันมีมัน
แล้วไงต่อ
สี่ chapter ย่อย จุดไฟเตาผิงไงคะ
แล้วไงต่อ ทำไมต้องจุดอ่ะ อ๋อ
ก็แกสังเกต pattern ป่ะมันมี pattern มันจะเหมือนห้องแรกเลยว่าเราจะต้องจุดไฟเตาผิงเราจะต้องจุดเทียนแล้วเราก็ต้องแก้ปริศนาตามที่บอร์ดมันเขียน
ฉันกลัวว่าจะทำบางอย่างที่มันแบบ horrible มากเลยแบบ เลวร้ายสินะ ตู้เปิดได้ มีดอาบเลือด คือภาพมันไม่ค่อยสวยไงประเด็น อดีตมันบอกว่านะอดีตไม่เคยตาย It's not even past คือแบบมันไม่ได้เป็นอดีตด้วยซ้ำอย่างนี้เหรอใช่ไหมดาริง
มันเหมือนมันยังไม่ผ่านไปอ่ะ ฮัลโหลเพน
ฮัลโหล
โอ้สวัสดีเพน
เราเพน
เพนมาใช้สมองอ่ะ
เออดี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 
ยังไง
มีคนกลัวผีอยู่
อะไรวะ
อ๋อมีรูปอยู่ในตัวนกโอเค นี่ให้คนกลัวผีที่สุดมาเล่นให้ว่าเอ้ยมันต้องมีรหัส ให้คนขี้กลัวที่สุดมาเป็นคนเล่นคิดได้ยังไงกันพวกนี้ โอเคเอามาเก็บก่อน เดี๋ยวเราต้องพยายามดับไฟก่อนอาจต้องใช้ไม้ส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะ เช็ดดูทีไม่มีโอเค นาฬิกาจะไม่มี puzzle อะไร คิดว่านะ ข้างบนเหรอ ตอนนี้กดมีดไว้ก่อนเผื่อไว้
หมายถึงไอ้กรอบเมื่อกี้ ไอ้กรอบเมื่อกี้ ไม่ใช่
กรอบรูป
กรอบคำใบ้อ่ะ กรอบคำใบ้อ่ะเหนือทีวีอ่ะ
โอ้โอ้
ข้างขวาเออ
6 1 2เหรอ
สอง อืม
4 5 3 2 5แล้วก็4อ๋อ แย่ละ อันนี้ชัดเลยนะอันนี้ชัดมากเลย
อันนี้ชัดว่าต้องเงยขึ้น
ชัดเลย
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเห็นมีอะไรเลย
ได้ไง ใครกันอ่ะ
มันต้องตกลงพื้นแกจะต้องหันสักด้านนั่นไง
โอเคโอเคยังไม่ค่อยอะไร อันนี้ยาวไปอันนี้ยาวไปมันไวอันนี้มันไวอันนี้มันไว
นี่ขนาดยังนะ
อันนี้มันไว อันนี้
มันไวเพราะมันมีคนไว
เหมือนเป็นสายไฟเลย ไม่มีไฟ โอเคไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ ขวาน ไม้ขีด เขาอาจจะหัวใจวายเลยก็ได้นะคะดาริ
ไม่ขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวเลยนะอันเนี้ย
น้ำไม่มีอะไรเตาแก๊สปกติทุกอย่างเปิดตู้เจอแก้วแก้วใส่น้ำแน่นอนไม่ต้องเดา
อย่างน้อยก็ไม่ใช่น้ำจากสมองก็โอเค
ไอเลขเวลาพวกนี้มันต้องมี something นะ
อืม
เดี๋ยวนะ13 10เอา0905ก่อนเราจะเปลี่ยนตรงนี้ยังไง
ไม่มันให้เลขห้องนี้แกมาใช่ป่ะก็แสดงว่ามันควรใช้กับห้องนี้ไง
ห้องนี้เหรออ๋อนึกออกละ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 
อืม 310อืม
0905ไปนาฬิกาเลย อ้าว นาฬิกามันคุมยาก โอ้ย อ๋อเข้าใจละคลิกวงในคลิกวงนอกงี้แน่นะ ไม่ใช่อ่ะ
1310ไง
13อันนี้คือ13ละ มีเสียง สวัสดี ไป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 เอาขวานสับได้ไหมเอาขวานสับโชะโชะ มันโชะเข้ามาอย่างเงี้ย
มันเป็นกระจกก็แสดงว่ามันจะถอนตัวเราอยู่ไง
อ๋อ นี่กูกลัวตัวเองเลย
ใช่มันเป็นกระจกมันคือตัวเราเอง
สวัสดีค่ะเกตจังสวัสดีค่ะ อ๋อนี่ blue cube มันบอกว่า blue cube บวกกับ blue cube บวกกับไฟจะได้ escape memory มันไม่ควรซ่อนแบบนี้อ่ะมัน ก็จริงค่ะอย่างที่พีว่ามันเป็น puzzle เนาะ
มันน่าจะต้องกดได้บ้างอะ นั่นไง
โอเค สุดยอดสมเป็นดาริง แค่นี้เหรอ
มีอีกมันบอกว่าอะไรเมื่อกี้แกจำได้ไหมตอนที่แกอ่านแผ่นป้ายอ่ะ
มันต้องบวกกับไฟอ่ะ
เออก็เราเอาคิ้วไปใส่กับไฟเราก็เลยย้อนอดีตได้ถูกปะแล้วมันก็มีบอกว่า phone บวก fuel ถูกปะนั่นคือสิ่งที่แกต้องหา
ใช่ ก็ว่าต้องกลับเข้าไปเล่นใช่ไหม
ใช่แกต้องกลับเข้าไปแต่ละห้อง แกต้องไปจำก่อนว่ามันให้เราหาอะไรบ้างไอ้ fuel สี่อย่างอะ
มันเป็นแต่ละห้องนี่เองโอเคเข้าใจละ Cube บวกไฟ phone บวก fuel blue cube บวกไฟ รูปภาพรูปแรก0905นี่สินะ puzzle นาฬิกาที่เราไม่ได้แก้ ไป0905ได้พลั่วกุญแจด้วย ใช่วิธี อ๋อไม้แขวนเสื้อถูกเอามาทำเป็น เสาอากาศ
อืมเพราะมันบอกเราตั้งแต่ตอนแรกที่เราหมุนแล้วว่ามันแบบว่า
แบต
<clears throat> สัญญาณไม่ดี
โอเค อ้าว แล้วนกมันไปไหนแล้ว ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้นอกจากไป world อื่นต่อ
ใช่ก็คือแกต้องมาเอาของในอดีตมาแก้จากตรงนี้ไง
11:25 11:25 11:25สวย ไม้ขีดไฟ น่าจะเอามาปลูกเนี่ยซีดน่าจะเอามาปลูกอันนี้ประเด็นคือเราจะเอามายังไง ไม้ขีดไฟเอามาจุดเทียนได้ แต่จุดเทียนเราได้อะไร กรงนกไม่มีอะไรหน้าต่าง หนักไปที่จะยก อันนี้ดักไม่ได้ เขาสำหรับห้องนี้เขาทำได้แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวไปเราเปิดนาฬิกาอีกห้องนึงให้เสร็จก่อน เฮ้ย 0355 0355เอ้า โอเค It's me ตัวฉันเองได้ประแจมา ได้ ไขควงเขาเรียกประแจเลื่อน ว่าแล้วเชียว เพราะตรงนี้ในอนาคตต้องมีอะไรแน่นอนเพราะว่าตอนเราทำให้พื้นมันเปื่อยไปละ โอเคงั้นเราไปดูที่ winter ไม่
มันก็จะมีรางเห็นไหม
เราก็จะไปดูที่ winter รู้สึกว่าจะเป็น
เลยเออ
ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนี้
อืม
โอเคเราได้เห็ดมาละ
อืม ขาดอีกสองอย่าง
อันนี้ได้อันนี้ได้สามได้สามสี่มาละขาดหนึ่งสอง เราจะย้อนกลับไปดูที่โวลแรกของเราว่าเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า ใช่ แล้วก็ ไม่ต้องรดน้ำเนาะ
ไม่ต้องเดี๋ยวอนาคตมันก็โตเอง
โอเค
อ่าตามหลักการ
มันน่าจะเป็น puzzle ตรงนี้นะ
ไม่การที่แกปล่อยนกออกไปได้แสดงว่านกมันต้องทำอะไรได้สักอย่าง
สวย
อืมแค่นั้นแหละ
มันต้องเอาไปใส่ตรงไหนวะ
มันให้เครื่องปั่นเรามาไง
เราต้องเอาอันนี้ไปใส่ สีแดงเมื่อกี้ดอกไม้เลขหนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งเหรอ
อืมใส่ให้ตรง
เราจะดูตรงไหนวะ
อืมก็ต้องดูว่าก็คลิกไปว่าอันไหนอันไหนอันเนี้ยสอง
อันนี้สองอันนี้สอง
อืม
อันนี้สาม
อันนี้สาม
สี่โอเค อันนี้หนึ่ง สองรู้สึกจะเป็นอันนี้ อ้าว ยานี้รู้สึกจะเลขสี่ดูความชัวร์โอเคเลขสี่ อันนี้หนึ่งแน่นอนเอ้ยอันนี้หนึ่งงั้นอันนี้น่าจะสี่โอเคอันนี้สี่ นอนไม่หลับอีก เหตุเหรอ เชี่ยสะดุ้งอีกแล้วกู
มาแล้ว <chuckles> เหี้ย ไอ้คือมันสุ่มมาเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่มันเป็นแพทเทิร์นของมันนะ
อ่ามันขึ้นเพราะว่ามันเป็นเห็ด
อ๋อเหรอ
ในห้องที่สามห้องที่มันเกี่ยวกับเห็ดมันเป็นห้องที่เกิดคดีฆาตกรรมไงเพราะว่ามันมีเลือด อืม
อ๋อ
อันนี้ cactus fruit น่าจะใส่ตรง
อ่าแสดงว่าอันนี้อาจจะ ไม่แสดงว่ามันปั่นได้เลยไม่ต้องใส่น้ำ
อ๋อใช่เพราะมันเป็นผลไม้นี่หว่าเนาะ โอเค เสียงมันเร็วขึ้นเรื่อยๆดาริง
เงียบกริบ อะไรวะ
นั่นสิ
อาจจะต้องกลับไปดูในอดีตเปล่า
อะไรวะ
อาจจะต้องกลับไปดูในอดีตเปล่า เพราะมันบอกว่า change the past
อ๋อใช่
อืม
พอทำงี้มันจะเป็นการเปลี่ยนอดีต ถ้าอดีตที่น่าจะเปลี่ยนที่สุดน่าจะเป็นอันที่3นะ
ลองยกหูโทรศัพท์ดูสักอันอ่ะ มันต้องได้สักอันอ่ะ อืม
อืม
ตอนนี้เรากลายเป็นผู้หญิงละ
It's me.
เฮ้ย เฮ้ย จุดจบหรือเปล่า
อืม
แค่นี้เหรอ
ก็คือไม่ตายแล้วไง
แต่มันมี จุดจบหลายแบบเหรอ
เปล่ามันถามว่าแกหา achievement เจอไหม
ไงครับ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ